ค่ะก็เป็นเคสที่บีตื่นเต้นจริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าคุณเป็นคุณหมอของบีที่ส่งคนไข้มาให้ทานอูมิประจำ
อืม อืม
มีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งนะท่านเห็นคลิปของบีอ่ะแล้วก็ท่านก็โทรมาคุยนะก็ติดต่อกันมาหลายปีมากนะคือคุณหมอเริ่มต้นเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าตอนเรียนแพทย์เนี่ยเขาไม่มีสอนนะเรื่องไตเนี่ยว่าดูแลฟื้นฟูกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรายละเอียดเนี่ยไม่ได้มีแบบนั้นคือถ้าเกิดเป็นหมอไตก็คือเป็นลักษณะเป็นผ่าตัดอะไรไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่การรักษาที่จะให้ฟื้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเขามาเจอบีก็เลยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องของเรื่องก็คือคุณหมอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลบูรฉัตรชัยากรเป็นโรงพยาบาลของไอ้รถไฟแห่งประเทศไทยอ่ะคือคุณหมอเนี่ยมีคนไข้แต่ที่เป็นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่พอนานไปนานไปเนี่ยในที่สุดเขาก็เจอว่าไตเสื่อมจากโรคไอ้ที่เป็นโรคเสื่อมของตัวเองโรคประจำตัวคราวนี้เนี่ยพอมาถึงไตเนี่ยคุณหมอก็เลยเอ๊ะจะช่วยคนไข้ยังไงเพราะหมอเขามีปณิธานของเขาด้วยนะคือคนไข้ของหมอต้องไม่ฟอกไต
อืม อืม ที่เป็น ค่ะ ค่ะ
เป็นหมอจบจุฬานะคุณหมอนะคุณหมอบอกชื่อเลยก็ได้นะคุณหมอแพทย์หญิงมาลินีชำนาญกิจท่านตอนนี้อายุ80แล้วนะก็นี้ก็เลยพอคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคเกาต์อะไรต่างๆเนี่ยที่ในที่สุดแล้วไตจะพังอ่ะคุณหมอเขาก็ทำยังไงถึงจะบอกคนพวกนี้ดีนะว่าให้ดูแลอย่างงี้งี้งี้อะไรเงี้ยเขาก็คุณหมอก็สืบเสาะหาความรู้เหมือนกันแล้วก็มาเจอบีแหละคุณหมอก็ให้บีส่งก๊อปปี้เอกสารของอาหารสมาคมโรคไตอะไรเงี้ยไปให้คุณหมอเขาถ่ายเอกสารแจกคนไข้เขาเลยนะควรจะดูแลเรื่องอาหารแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะล่าสุดเนี่ยที่เขาโทรมาเนี่ยเขาบอกบีล่าสุดเนี่ยอยากจะโทรมาแจ้งเรื่องที่หมอกินเองคือหมอเนี่ยเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินเจลของเรานะเขาแค่โทรมาถามเรื่องควรจะกินอะไรไม่ควรกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อสักประมาณ2เดือนที่แล้วคุณหมอเนี่ยค่าไตเนี่ยจาก60กว่าเนี่ยตกไป47ก็โทรมาปรึกษาบีไงบอกบีตานี้เป็นของหมอเองและบีทำยังไงดีหมอเนี่ยเฮ้ยมาตรวจคราวนี้นะค่าไตเหลือ47บีก็
อืม อืม ค่ะ อืม
หมอไปทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยถามก็คุยกันใหญ่นะแจงเหมือนเราซักลูกค้าเป๊ะจนไปเจอว่าคุณหมอเนี่ยทานโยเกิร์ตหลังๆเนี่ยทานโยเกิร์ตประจำทุกวันคืออายุอย่างหมอเนี่ยนะทานโยเกิร์ตเนี่ยมันไม่ควรแล้ว
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แถมมันมีน้ำตาลคือโยเกิร์ตพวกที่ขายทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
มีผลไม้อยู่ในนั้นด้วยนึกออกไหมมีถามว่าโยเกิร์ตแบบไหนไงบีบอกว่าหมอคะน้ำตาลเยอะมากแล้วก็ไหนจะฟอสฟอรัสอีกใช่ไหมคะที่ในโยเกิร์ตเนี่ยเสร็จบีก็บอกไม่เอาเปลี่ยนใหม่หมอหยุดโยเกิร์ตนะหรือถ้าอยากจะทานก็ต้องให้ห่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาอูมิของบีทานเองได้แล้วเขาบอกเนี่ยก็หมอก็จะโทรมาสั่งอูมิเองแหละคราวนี้ก็ปรากฏว่าก็เนี่ยเอาอูมิไปทานนะคะหมดไป1กล่องแล้วก็2เดือนแหละเดือนละกล่องอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อ่า อืม
แล้วนี่ครบ2เดือนแล้วแล้วก็เลยโทรมา
อ่า
บอกบีตกลงหมอปรับเรื่องอาหารนะตามที่เราคุยกันแล้วก็กินอูมิครบ2กล่องแล้วไปตรวจค่าไตมาแล้วตอนนี้ขึ้นมา69แล้วบอกว่าเนี่ยอูมิเนี่ยนะมันได้ผลจริงเนี่ยหมอก็บีเวลาที่หมอส่งคนไข้มาเนี่ยนะบีก็ต้องคุยให้เขาฟังเยอะๆนะว่าเขาควรจะกินอะไรไม่ควรกินอะไรบางทีหมอก็พูดเหนื่อย <laughs> ว่าหมอพูดเหนื่อย
ค่ะ
ก็เป็นการสนทนาที่แบบมีความสุขดีเลยแบบว่าหมอก็ส่งผลเลือดของตัวเองว่ามันดีขึ้นแล้วแถมคนไข้ของคุณหมอที่ส่งมาหาบีแล้วก็ทานอูมิเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะบีก็อยากจะมาแบ่งปันตรงนี้นะส่วนหนึ่งแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าหมอเนี่ยหลักๆเนี่ยเวลาที่หมอสอนคนไข้เนี่ยนะให้ดื่มน้ำวันละเอา30คูณน้ำหนักตัวใช่น้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นซีซีจำนวนปริมาณน้ำที่เราควรจะดื่มต่อวันหมอจะบอกคนไข้หมออย่างนี้ในข้อที่1 นะข้อที่2ให้ทาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ผัก 50% ของมื้อนะข้าวและเนื้อสัตว์เนี่ยโปรตีนเนี่ยอย่างละ25อันนี้นี่คือที่หมอพูดประจำนะแล้วก็ให้นอนให้เพียงพออย่างต่ำ7ชั่วโมงแล้วก็ออกกำลังกายหมอเนี่ยอายุ80เนี่ยหมอจะให้เดิน1กิโลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอายุยังไม่ถึง80ก็ควรจะเดินมากกว่านี้หมอบอกว่าเนี่ยช่วยกันบอกทีให้คนเนี่ยดูแลตัวเองแบบนี้บีก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยว่าก็มีคุณหมอที่สละเวลาแล้วก็พูดรายละเอียดว่าควรจะกินนั่นไม่กินนี่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็เราก็เอาหลักการนี้เนี่ยไปบอกคนของเราต่อกันช่วยคุณหมออีกแรงกันด้วยนะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมทานอูมิกันล่ะคุณหมอก็ประทับใจนะเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นโทรไปเล่าเลยโอเคมาแบ่งปันแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณเคสนี้มากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณหมอนะคะแล้วก็คนไข้นะคะสุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ค่าเลือดดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.